สมราคาก็อร่อยนะแค่เจ็ดบาทเองเราก็สู้นะทั้งขายปลากัดทั้งขายน้ำเต้าหู้
สั่งไงเขาเอามาให้เลยอะค่ะเขาก็เริ่มมาให้
ผมก็เดินพยายามเดินหาลูกค้าไกลแค่ไหนก็ไปส่งครับ
เดินวันหนึ่งไกลไหมเดิน
สองสามกิโล
น่าจะได้
ไปกลับหกกิโลเพื่อขายน้ำเต้าหู้ถุงละเจ็ดบาทสิบบาทเนี่ยนะครับออกมาตั้งแต่กี่โมงแล้วครับพี่
ตีห้าครับ
ขายวันหนึ่งนี่ได้กำไรประมาณกี่บาท
คนน้อยอย่างเงี้ยก็แปดสิบถึงร้อยหนึ่ง
การเงินของเราตอนนี้อยู่ในขั้นไหนครับ
ขั้นวิกฤตนะครับแต่ผมยังไม่อยากจะตกออกไปจากสังคมไงเราควรจะยังอยู่เป็นคนปกติได้
คำว่าตกออกไปจากสังคมคืออะไรครับ
ก็ไปขอทานเขาไปเล่ร่อนนอน อยู่ตาม
กลายเป็นคนไม่มีอาชีพ
ใช่
ไม่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้อย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ
พี่จอยกับพี่หนุ่มนี่มีครอบครัวไหมครับมีลูกไหมครับ
ไม่มีครับ
แต่ว่ามี
คุณแม่
เอ่อมีแม่ต้องหารายได้เนี่ยไปช่วยพ่อแม่
ตอนนี้ผมซื้อกับข้าวได้ประมาณถุงละยี่สิบห้า
อาหารถุงไปไปให้พ่อแม่
ซื้อปลาซื้ออะไรมันเหลือน้ำจิ้มเราก็เอาน้ำจิ้มมากินกันเองสองคนกับข้าว
เอาไปให้กี่บ้านครับพี่
สองบ้านครับ
บ้านหนึ่งคือบ้านใครครับ
พ่อแม่ผมซึ่งแม่ก็เดินไม่ได้พ่อก็เป็นแบบลืมๆนะครับถ้าเดินออกมานอกบ้านใช่
แม่พี่จอยเป็นอะไรครับตอนนี้
ขาเดินมากแล้วมันจะหลุดเข่ามันจะหลุด
หัวเข่าอะไร
ใช่
และอุปกรณ์พวกนี้เราไปเอามาจากไหนบ้างครับเนี่ย
ขอเขต ขอทุนเขาอะค่ะขอทุนรถเข็นขอทุนอุปกรณ์
เมื่อก่อนนะป้าขายน้ำเต้าหู้เขาขายเขาทำหม้อเล็กๆต้มมันก็เสียเวลาเออเราไม่ได้ใช้ก็ให้ให้ยืมเขาบอกเขาเขาไม่มีตังค์ซื้อหรอกนะก็ให้ไปให้หม้อให้อะไรไปเขาน่าสงสารอะ
ที่ขายจบประมาณแปดโมงครึ่งต้องดูคุณแม่คุณพ่อทั้งวันเลยไหมครับ
อ๋อไม่ครับก็คือทำอะไรให้เขาเสร็จผมก็จะต้องกลับมาเรื่องปลาผมซึ่งมันเป็นอีกทางเลือกนึงที่จะได้ตังค์เข้ามาเสริม
ทุกวันนี้ได้เท่าไหร่ครับ
บางวันก็ได้สามสิบบาทเนี้ยขายได้ตัวเดียวบางวันก็ไม่ได้เลย
นอกจากภาระที่พี่หนุ่มจะต้องดูแลพ่อแม่แล้วเนี่ยยังมีภาระอื่นๆอีกไหมครับ
ค่าเช่าบ้านเนี่ยติดเขามานานมากแล้วครับเป็นปีแล้ว
โควิด
เดือนเท่าไหร่ครับ
สามพันครับน่าจะสองปีนะสอง
สองปีอะครับ
ตั้งแต่โควิด
แล้วแล้ว
ตั้งแต่โควิดสามปีแล้วล่ะ
นี่จะเป็นแสนแล้วนะครับ
โอ้แล้วถ้าสมมติเขามีกำหนดแล้วจะต้องออกแล้วเราจะทำยังไงอะครับ
คนเรามันจะต้องดิ้นให้ถึงที่สุดนะครับ
ถ้านับแต่วันนี้เลยเนี่ยยังหาทางไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ยังครับ
มีอย่างอื่นที่แบบพอจะขายคู่กับน้ำเต้าหู้ให้มันเพิ่มรายได้เราได้ไหมครับหรือว่าทุนก็ไม่มีจากที่ฟังแล้วเมื่อกี้ก็ไม่มีทุนจะไปทำอีกถูกป่ะครับ
เพราะมันพอดีวันวันหนึ่ง
รายจ่ายที่พี่มีอยู่ทุกวันนี้มันมันไม่มีการสมดุลเกิดขึ้นเลยพี่จะเอายังไงต่อ
ผมจะลองขายอย่างอื่นเพิ่มอย่างอาจจะทำแซนด์วิชทำอะไรดู
ที่ผมแนะนำเป็นแซนด์วิชสิ่งที่พี่ทำอยู่มันคืออาหารเช้านะพี่และขายอยู่หน้าโรงเรียนน้ำเต้าหู้เนี่ยอุปสรรคที่ผมเจอเลยเจาะกินถ้าไม่ไปกินที่ทำงานมันกินเลยไม่ได้มันร้อนมากแล้วก็เด็กสมัยนี้ต้องพูดจริงๆว่า ก็ไม่ค่อยมีใครกินน้ำเต้าหู้ ถ้าเป็นอาหารเช้าอย่างอื่นที่ทำง่ายต้นทุนถูกก็เลยแนะนำแซนด์วิช แล้วเวลาคนซื้อมันง่าย ลงมอไซค์มาลงรถมาข้ามถนนมาก่อนเดินเข้าโรงเรียน ผมว่ามันหยิบง่ายซื้อง่ายขายคล่อง
ครับเดี๋ยวต้องรีบเลยลองดู
ครับผมครับผม
ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็นสามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง